ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา วิวัจจันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง อาลังอายัญจะโกตากินาเทนาสังฆามิสุปฏิทิตาทีคราตังอิตายาสถานะโสอุปกาปติโสยาติธัมโมจายังนิตาสิโตเปตานะปุชาจกตาอุราลาภรัญญภิกขุนมนุปตินังตุมเหหิปุญญาปัสสุตังอนาปกันติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต เชิญทุกท่านยืนเพื่อกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยต่อไป อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เชิญทุกท่านนั่งได้
<coughs> คำระลึกถึงนายแพทย์ นฤต ฉันทเรืองวณิช คุณหมอนฤทธิ์คือคำที่ ลูกๆของผมและผมเรียกคุณหมอจนติดปากทุกๆวัน เมื่อ 13 ปีที่แล้วผมได้ พบคุณหมอนฤทธิ์เพราะภรรยาผมฝากท้องและคลอดที่โรงพยาบาลเจ้าพระยา ที่คุณหมอสุภชัยเพื่อนสนิทคุณพ่อของผมเป็นประธานโรงพยาบาล วันที่ 12 ตุลาคม พ.ศ. 2548 คือวันที่ลูกสาวคนโตของผม เมมี่ลืมตาดูโลกนี้เวลา 7:50 น.คนที่เห็นลูกสาวผมคนแรกก่อนผม นั่งอยู่ตรงนี้ก็คือนายแพทย์อนุวัฒน์ สุตันทวิบูลย์ คุณหมอสุตินารี คนที่สองก็คือคุณหมอนฤทธิ์ ฉันทเรืองวณิช ลูกคนที่สองของผม แม็กซ์ คลอดที่โรงพยาบาลศิริราช แต่ก็ได้รับการดูแลชีวิตตลอดมาโดยนายแพทย์นฤทธิ์ ลูกสาวคนเล็กน้องมิ้น ก็เช่นเดียวกัน เจ็บป่วยทุกข์ร้อนอะไร ก็หมอนฤทธิ์ ต่อมาทั้งผมและภรรยา และครอบครัวของภรรยาที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ คุณณัฐพงศ์คุณ พานิดานะครับ ต่างก็เรียกคุณหมอนฤทธิ์ คุณหมอนฤทธิ์เป็นแรงผลักดันสำคัญมากที่ทำให้โรงพยาบาลเจ้าพระยามีวอร์ดเด็ก แยกเด็กป่วยและไม่ป่วยเวลาไปรับการรักษาและฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาล แม้ว่าผมจะไม่บังอาจจะนับตนเองเป็นครอบครัวของคุณหมอนฤทธิ์ได้ แต่สำหรับผมหมอนฤทธิ์คือบุคคลในครอบครัว คลินิกนฤตการแพทย์ก็เช่นเดียวกัน ทุกครั้งที่ไปจะเห็นคนทุกระดับมารักษา ตั้งแต่คนนั่งมอเตอร์ไซค์คนนั่งตุ๊กๆหรือนั่งรถเก๋งก็จะไปรักษาที่นี่เช่นเดียวกัน นฤตการแพทย์จึงเป็นที่ที่อุ่นใจของเราเวลา ทุกข์ยากขอโทษนะผมไม่เคยสั่นขนาดนี้นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าคุณหมอนฤทธิ์คิดเงินแค่นั้นได้อย่างไร แทบจะไม่คิดเงินอะไรเลยเว้นแต่ค่ายา แล้วอย่างนี้เมื่อไหร่คุณหมอจะรวย แต่หมอนฤทธิ์คงไม่ได้คิดเป็นหมอเพราะอยากรวย คุณหมอนฤทธิ์เป็นแพทย์แบบเดียวกับพ่อผมที่มีชีวิตเป็นแพทย์จริงๆ ไม่ใช่อาชีพแพทย์ เสียสละเวลาทุกวันแทบไม่หยุดหรือหยุดน้อยมากๆ เพราะคนมีอาชีพแพทย์กับคนมีชีวิตเป็นแพทย์นั้นต่างกัน ผมจึงกล่าวได้ว่าการสูญเสียหมอนฤทธิ์อย่างกระทันหันทำให้ผมเคว้งคว้าง ลูกๆผมถามตลอดทุกวันว่า หมอนฤทธิ์ไม่อยู่ แล้วจะไปหาใคร ผมไม่มีคำตอบให้ เพราะมนุษย์อย่างหมอนฤทธิ์ไม่มีอีกแล้ว คุณหมอเป็นคนทั่วๆไป แต่คนอย่างหมอหาไม่ได้อีกแล้ว ผมจึงไม่มีคำตอบ ให้ลูกว่า จะทำอย่างไรต่อไป แต่ผมขอให้ครอบครัวของคุณหมอคุณทิพย์คุณหมอซีและคุณหมอโบ๊ท จะจบแล้วนะครับขอโทษนะฮะและคุณหมอนฤทธิ์ได้รับทราบว่า เรารักหมอนฤทธิ์ฉันทะเรืองวณิช และเราจะไม่ลืมหมอนฤทธิ์ตลอดไป ด้วยความเคารพจากครอบครัวผมขอบคุณครับ
ในลำดับต่อไปก็ขอกราบพระคุณนะคะแทนคุณหมอนฤทธิ์ ฉันทวณิชตอนนี้ดวงวิญญาณของคุณหมอก็อยู่บนสวรรค์เรียบร้อยแล้วนะคะท่านอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติธรรมขั้นสูงก็ยืนยันว่า คุณหมอนฤทธิ์อยู่บนสวรรค์ชั้นที่2เรียบร้อยแล้ว แล้วก็คนที่เป็นเทวดาเนี่ยก็จะมาอำนวยพรนะคะซึ่งคุณหมอก็มาในงานทุกวันแล้วก็จะอยู่อำนวยพรจนกระทั่งแขกทุกคนกลับนะคะอาจารย์ก็เล่าแบบนี้ นะคะก็กราบขอบพระคุณว่าทำให้คุณหมอมีความสุขมากที่ได้เจอกับญาติมิตรทุกๆท่าน นะคะที่แสดงความรักความจริงใจต่อคุณหมอแล้วก็กรรมใดที่เคยได้ทำกันก็ขออโหสิกรรมให้แก่คุณหมอด้วยนะคะ ในลำดับต่อไปก็คือว่า ขอให้ ถ้าเกิดว่าท่านว่างนะคะในวันที่20เนี่ย ก็จะมีพิธี ฌาปนกิจนะคะในวันที่ 20 เวลาบ่าย 2 โมงก็ขอเชิญมาอำลาคุณหมอเป็นครั้งสุดท้ายนะคะทางเราก็จะจัดเตรียมต้อนรับไว้เป็นอย่างดีแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับญาติมิตรเพื่อนฝูงนะคะที่วันนี้ที่ได้มาเนี่ยก็มีเยอะมากมายนะคะถ้าเกิดว่ายังไม่รีบกลับนักก็ขอเชิญถ่ายรูปข้างหน้านะคะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะในนามของครอบครัวของเราฉันนวมานิค่ะ